Hi my student สวัสดีเด็กๆนะครับ ครูเลิศนะครับ หรือว่าครูบุญเลิศนะครับ สอนอยู่ชั้นป .4 นะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ครูเลิศจะพามาเรียนเรื่อง career career คืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับ career career ก็คืออาชีพนั่นเองนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราใช้อีกคำหนึ่งว่า occupation occupation อีกคำหนึ่งครับก็คือคำว่า job job ทั้ง 3 คำนี้แปลว่าอาชีพเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ครูเลิศจะพามาเรียนในเรื่องของ การใช้ yes no question หัวข้อต่อไป question word การใช้ question word นะครับ ต่อไป how to answer the question ก็คือวิธีการตอบคำถามในคำถามแต่ละรูปแบบนั่นเองนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะเรียนหัวข้อดังกล่าวเมื่อกี้นะครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าอาชีพแต่ละอาชีพ เด็กๆจำอาชีพอะไรได้บ้างครับ เอาละครับ เดี๋ยวคุณเลิศจะเปิดภาพให้ทีละภาพไปพร้อม ๆ กันนะครับ ภาพแรกเป็นคุณหมอ คุณหมอภาษาอังกฤษว่า doctor ใช่ครับ ต่อไปภาพที่สองเป็นหนุ่มวิศวกรนะครับ เราเรียกว่า engineer engineer ต่อไปเป็นภาพของคุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ใช่ไหม คุณครูภาษาอังกฤษเรียกว่า teacher teacher ต่อไปภาพ อันนี้คนทำอาหารหรือว่าพ่อครัวนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า chef chef นะครับ เอามาดูกันที่สไลด์ต่อไปนะครับ ภาพต่อไปเป็นภาพของนักบินอวกาศ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า astronaut astronaut ภาพนักบิน นักบินภาษาอังกฤษใช้คำว่า pilot pilot ต่อไปนักร้อง นักร้อง singer singer ภาพสุดท้ายนะครับ ภาพสุดท้ายเป็นภาพของคนขับรถ เราใช้คำว่า driver driver นั่นเองนะครับ ครับ จากเมื่อกี้เด็กๆ ได้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มเรื่องแรกกันเลย ก็คือเรื่อง yes no question นะครับ yes no question คือคำถามที่เราต้องตอบด้วย yes หรือว่า no นั่นเอง ทีนี้มันจะมีการใช้ do กับ does ครูเลิศหวังว่าเด็กๆ น่าจะจำได้นะครับ do ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ แล้วก็ does ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันวิธีการตอบตอบยังไงนะครับ ประโยคแรก Do you want to be a pilot? Do you want to be a pilot? แปลว่าคุณอยากจะเป็นนักบินใช่ไหม เวลาเราตอบก็จะตอบว่า Yes I do ในกรณีที่เราอยากจะเป็น หรือ No, I don't. I want to be an actor. ไม่ ฉันไม่อยากจะเป็น แต่ฉันอยากจะเป็นนักแสดงนั่นเองนะครับ ต่อไป Does he want to be a chef? Does he want to be a chef? แปลว่า เขาอยากจะเป็นพ่อครัวใช่ไหม เราก็ตอบได้ 2 แบบเช่นกัน แบบแรกเลยก็ Yes, he does หรือว่า No, he doesn't. He wants to be a teacher. ไม่ เขาไม่อยากเป็น เขาอยากจะเป็นครูมากกว่านะครับ สังเกตว่าถามด้วย do จะตอบ do ถามด้วย does จะตอบ does เห็นไหมล่ะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ครูเลิศจะให้เด็กๆตอบคำถามจากภาพนะครับ โดยดูภาพแล้วก็ให้เด็กๆตอบว่า yes หรือว่า no นะครับ มาดูกันที่ภาพแรกเลยครับ ภาพแรกเป็นคุณหมอ ทีนี้คำถามถามว่า Do you want to be a doctor? Do you want to be a doctor? เวลาเราตอบว่า Yes, I do เพราะมันตรงกับภาพ Yes, I do นะครับ ต่อไปภาพที่ 2 Does she want to be a chef? Does she want to be a chef? ก็คือรูปเป็นนางพยาบาลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบว่า No, she doesn't. She wants to be a nurse. เป็นต้นนะครับ มาดูคำถามต่อไปนะครับ มาดูกันเลย ภาพต่อไปเขาถามว่า Does Woody want to be a lawyer? แปลว่า Woody อยากจะเป็นทนายความใช่ไหม แต่ในภาพมันเป็นรูปนักฟุตบอลใช่ไหมนักกีฬาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า No, he doesn't. He wants to be a sportsman. ภาพต่อไปเป็นกระต่ายกระต่ายใส่ชุดตำรวจใช่ไหมครับ เขาถามว่า Does he want to be a policeman? เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า Yes, he does นะครับ อันนี้ลักษณะของ yes no question เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบได้ 2 แบบก็คือ yes หรือว่า no นั่นเองนะครับ เอาละครับ จากที่เด็กๆได้เรียนในเรื่องของ yes no question ไปแล้ว หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ question word หรือเราเรียกอีกแบบหนึ่งว่า WH question นั่นเองนะครับ แต่วันนี้ครูเลิศจะพามาสอนแค่ 3 คำเท่านั้นนะครับ มาดูกันที่คำแรกกันเลยคำแรกก็คือ what what ซึ่งแปลว่าอะไร เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ What do you want to be in the future? แปลว่า คุณอยากจะทำอาชีพอะไรในอนาคต เวลาเราตอบเราก็จะตอบว่า I want to be a singer in the future ก็คือเราก็จะตอบอาชีพของเราไปนั่นเองนะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นนักร้องในอนาคตนั่นเองนะครับ หรือมาดูในลักษณะของการถามอาชีพก็ได้ เช่นประโยคต่อไปนี้ What do you do? What do you do? หรือ What is your job? What is your job? ทั้งสองประโยคมีความหมายเหมือนกันนะครับ ซึ่งแปลว่าคุณทำอาชีพอะไรนะครับ เวลาเราตอบเราก็จะตอบว่า I am a teacher. I am a teacher หรือ My job is a teacher. My job is a teacher ก็คือเราก็จะตอบอาชีพของเราไปนะครับ ใครเป็นอาชีพอื่นก็จะตอบอาชีพอื่น อันนี้ขอยกตัวอย่างว่าเป็นอาชีพครูนะครับ มาดูที่คำต่อไปครับก็คือ where. Where แปลว่าที่ไหน มาดูตัวอย่างแรกเลยครับ Where does a nurse work? Where does a nurse work? แปลว่าพยาบาลเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหน เวลาตอบก็ตอบว่า She works at the hospital. She works at the hospital ก็คือเขาทำงานที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ประโยคต่อไป Where do the policemen work? Where do the policemen work? ตอบว่า They work in the police station. They work in the police station นั่นเองครับ ต่อไปคำสุดท้ายกันเลยครับ คำสุดท้ายคือคำว่า why แปลว่าทำไม เวลาเราตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า why เราต้องบอกเหตุผลของเราไปว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะอะไร เหตุผลที่อยากเป็นแบบนี้เพราะอะไร ดูตัวอย่างกันเลยครับ Why do you want to be a teacher? แปลว่าทำไมคุณถึงอยากจะเป็นคุณครู บอกเหตุผลว่า because I love teaching children ขึ้นต้นด้วยคำว่า because because แปลว่าเพราะว่า ในที่นี้แปลว่า เพราะว่าฉันรักการสอนเด็กๆนั่นเองนะครับ ประโยคต่อไป Why does Jennifer want to be an artist? ทำไม Jennifer ถึงอยากจะเป็นศิลปิน เหตุผลของ Jennifer ก็คือ because she likes drawing picture and she loves art เพราะว่าหล่อนเนี่ยชอบการวาดรูปและก็รักงานศิลปะนั่นเองนะครับ เอาละครับ จากที่เด็กๆได้เรียนเนื้อหาไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาทดสอบตนเองแล้วนะครับ Test yourself โดยครูเลิศจะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด 7 ข้อ โดยการเติมคำลงในช่องว่างลงไปนะครับ ให้เด็กๆดูไปทีละข้อไปพร้อมๆกัน แล้วก็ครูเลิศจะเฉลยไปทีละข้อนะครับ โดยข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของ yes no question แล้วก็ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 จะเป็นเรื่องของ question word หรือว่า WH question นะครับ มาดูที่ข้อแรกกันเลยครับ They want to be a doctors. Yes, they do. ตัวใบ้อยู่ที่คำว่า yes they do เพราะฉะนั้นคำที่เราควรจะเติมลงไปก็คือคำว่า do ก็จะกลายเป็น do they want to be a doctor นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 คำถามถามว่า Does she want to be a reporter in the future? คำตอบตอบว่า she doesn't. She wants to be an actress. เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายไปก็คือคำว่า no นั่นเองนะครับ ประโยคต่อไป Johnny wants to be an artist. Johnny เป็นเอกพจน์ใช่ไหม และตัวใบ้อยู่ที่คำว่า yes he does เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ก็จะเป็นคำว่า does ขึ้นต้นนั่นเองนะครับเอาละครับ ตอนนี้มาถึงข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 กันแล้วนะครับ ข้อที่ 4 ถึง 7 ที่คุณเลิศพูดไปเมื่อกี้ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ question word หรือว่า WH question นั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 มาดูที่ตัวใบ้กันเลยครับ ก็คือคำตอบ I want to be a soldier in my future ก็คือฉันอยากจะเป็นทหารในอนาคต เพราะฉะนั้นคำถามนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า what. What do you want to be in your future? แปลว่าคุณอยากจะทำอาชีพอะไรในอนาคต ข้อที่ 5 Does she do? ตัวใบ้อยู่ที่คำว่า she is a vet. หล่อนเป็นสัตวแพทย์ เพราะฉะนั้นการถามอาชีพขึ้นต้นด้วยคำว่า what นั่นเอง ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ตัวใบ้อยู่ที่คำว่า he works at the post office ก็คือเขาทำงานอยู่ในที่ทำการไปรษณีย์แสดงว่าคำถามมาจากคำว่า where. Where does a postman work? ก็คือบุรุษไปรษณีย์ทำงานที่ไหน ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ 7 นะครับคำตอบตอบว่า because he wants to take care of sick people เพราะว่าเขาอยากจะดูแลผู้ป่วยนั่นเองนะครับ แสดงว่าเขาต้องถามว่าทำไมใช่ไหมครับ มาจากคำถามว่า why does Tony wants to be a doctor? ก็คือทำไมโทนี่ถึงอยากจะเป็นคุณหมอ เหตุผลของเขาก็คือ เพราะว่าเขาจะอยากจะดูแลคนป่วยนั่นเองนะครับ ครับ จากเนื้อหาที่เด็กๆได้เรียนไปนะครับครูเลิศหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือ English Exercise นะครับ ก็คือ EE ของเรานั่นเอง ไปที่หน้า 100 ถึง 103 พอศึกษาเสร็จแล้วถ้าเข้าใจแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือ English Exercise เช่นกัน ในหน้า 104 ถึง 106 ครับสำหรับคลิปนี้ครูเลิศขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า Thank you for your attention. Bye bye.